พระพุทธเจ้าหลวง ผู้ทรงห่วงใยปวงประชาสถิตอยู่ในทั่วลา
นายวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายสุกิจสถาปนวัฒนะร่วมกับเทศบาลตำบลปากพยูน นายสราวุธทัศนลีลพรนายกเทศบาลตำบลปากพยูน นายสุภชัยดีนกาหมีนรองนายกเทศบาลตำบลปากพยูน นายเกษมหลีหนุดรองนายกเทศบาลตำบลปากพยูนขอเชิญเที่ยวงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเพื่อย้อนรอยประวัติศาสตร์ครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสอำเภอปากพยูน
ทรงซึมซาบพระธรรมคำสอนของหลวงพ่อโต
ระหว่างวันที่ 10 กรกฎาคม ถึง 19 กรกฎาคม 2557 รวม 10 วัน 10 คืน ณ ท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลปากพยูน ชมฟรี ชมฟรี คอนเสิร์ต และเชิญลิ้มรสอาหารทะเลหลากหลายเมนูทุกวัน 14 กรกฎาคมพบกับหินเหล็กไฟ
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาท ไอ้เธอมันคือปีศาจ14
15 กรกฎาคมชมวงดนตรีลูกทุ่งร่มประดู่ 16 กรกฎาคมชมมาลีฮวนน่าเต็มวง
รักเกิดจากใจแต่ปากไม่กล้าบอกไม่อยากแห้งตายข้าปรอกยอมเป็นมายอกไก่
17 กรกฎาคมชมรำวงเวียนครกคณะหงทอง
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร
18 กรกฎาคมพบกับเอสันติภาพเต็มวง
คนใต้เขาบอกไม่หวานไม่เหมือนน้ำตาลที่อยู่เมืองเพชร คนใต้หัวใจมันเด็ด ดุดดังเพชรที่อยู่ในหิน รักใครแล้วไม่อยากโกรธแต่ขอโทษอย่ามายามหมิ่น
19 กรกฎาคมพบกับสมพงษ์วงลูกคลักเต็มวง
ลบรุงเพลงลบลบไม้รุงเพลงวิ่งมาถาโบเองชาติมันนุกปูจี นั่นโตนั่นก็ผักพวกโซ
อย่าลืม 10-19 กรกฎาคม 2557 ณ ท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลปากพยูนกับงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงชมฟรีตลอดงาน
คืนนี้เมียปล่อยต้องเมาให้ร้อยสักคืน พอนัดหญิงอื่นว่าคืนนี้พี่ไปหาคืนนี้คนดีปล่อยเราไปนุกไปเมาข้างหน้าเมียให้ต่างมากับพอแค้นได้ คืนนี้เมียปล่อยต้องเมาให้ร้อยวางมือ